ประกอบไปด้วยนายยอดทองสีแก้วนายโถ วันนี้เขาทั้งสามเข้ามาในป่าเพื่อหาของไปขาย แต่ผลปรากฏว่าสามคนนี้จะต้องผิดหวัง เพราะเขาไม่ได้ของตามที่ต้องการ เลยมานั่งพูดคุยสนทนากันตรงนี้ ทั้งสามคนจะมีเรื่องอะไรมาพูดคุยกันบ้าง ดูต่อมาสิครับ และจะกล่าวถึงแก้วตองโตตั้งซ้ำหน่อยตอนนี้มาอยู่ป่า เพื่อจะหาของขายแต่สิ่งนั้นมันไม่มี เกิดมาต้องอดทนในโต้นะเรามันจนนัก ความมัตคัดก็มีนัก คิดแล้วพาให้บัดซี ข้าวป่าหาของขายแต่สิ่งนั้นมันไม่มี แค้นเต็มที่นั่งปรึกษาว่าจะทำกันอย่างไร เกิดมาจนทุกเนื้อทนนะพลตำรวจว่า เมืองสักที่ไม่มีโอ้อวด พลตำรวจบุญหน่อยดอยกะ โคลนไรคุณคุณกูกับป้ายคุณคุณ ภูมิใจหนักลงรักลูกเต้านายพัน แต่เดินผ่านผมทุกวันพอแกไปควันลมไม้ แต่ในรูปหรือว่าโคลนกูลงปนนั้นเบอร์เพลงใจทุก เหยียดแมมป้าเพลงมาลอกก็เป็นโคลนแล้ว มึงขับไม่เป็นละครับตำไรน้องโต้ขับไม่เป็นละครับเซย เฮ้ ใครว่ากูขับไม่เป็นหันวันคนมึงคิดได้กูมานั่งขับในงานศพกูได้ตั้ง1,500ใครให้1,500ในมือไอ้ลูนะ ช่วยได้1,500เพื่อกูนั่งขับสักพักรถกระบะมาจอดส่งคันหน้างาน แต่ตุปันเห็นรถกระบะหัวแดงเปรตแต่ตู้ข้าวไม่ใช่โบแทงไอ้ลูนั่น ช่วยกูขับติดกันแล้วมึงขับว่าเพื่อพวกเราในงานให้วิ่งอย่างเร็วรวดพวกเราในงานวิ่งอย่างเร็วรวดกูเห็นรถตำรวจแล้วก็มาหา รถหนึ่งข่าวหนึ่งวิ่งถึงใจข้ารถหนึ่งข่าวหนึ่งวิ่งถึงใจข้าอาโบเราเตมาแล้วไม่เล่นเว้ย เล่นอยู่ในนี้เต้า อย่ากล้ามรัวออกนอกอีจนอกกอกเกิน
ว่ากามารัวออกนอกและจนกอกไก่
เย็ดแม่มกลีคือเลย เจ็ดแม่เมายาตกยุ่งแล้วจริงลูกกู ชัดเจนชัดเจนเลยว่าเพื่อ เรารับกันได้จริงเมาแล้วแล้วลูกกูเมาแล้วแล้วคืนนี้ เมาเหล้าร้อยเหล้าเบิกโรงนั่นแหละ อันนี้พอนั้นนั่งดับเตียนปั๊บเปือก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  อันนี้ต้องกันเล่าเบิกโรงนี่แต่ตุ้ง มึงกินแล้วนู่นนายจริงเมาหยัดกว่าจริงเลยคืน เมาครันเมาครันถ้าเรื่องเมาเนี่ยแค่บนโรงจัดสุดยอดกว่าป้า ร้อยคืนเกินแต่มาเล่นวัดป่าคาดเบ้นคืนนั้นแต่เจ้าฮอนมาตึงก็โปรยจางมาเลย48เชือกเลย เมียจางใจแล้วตบตายในดีเจนซี่ซ่องกลมคืนนั้น แต่เล่นแต่วัดป่าคาดใจ มึงกินแลแกรือซี่ออกมาตันเซ็ตลงคูคู่แรงกลางมันตั้งโรงแล้ว สอยเมาเยี่ยวเปลือ นายจริงกว่าจริงตาวีมายกไม่รอดแล้ว นายบงตีไม่โต๊ะครบนายห้องคืนนั้นมึงกินเลย เมากันตั้งโรงเมาตั้งเริ่ม มือกีตาร์ตุ้มกีตาร์ไปนอนใต้ต้นโรงป่าด้วยกูใจเร่อ เมาตั้งแต่เริ่มซึ้งกูกว่าป่ะใช่เมากูซุนมึงกินอะไรครับ เคยซุนกู ซอยเด็กแบบข้าวแป้งก็เก็บรูปไม่หมด อันนี้กูเล่นใต้ต้นโรงป่าได้ไม่ใช่เขากินเลย อันนี้รถออกโลนั่งตึงปัดลุงเจ้าภาพโตเดือทองอยู่นี่เลยวะ เมาเคลื่อนเมาเคลื่อน ไรกว่าป้า ไอ้ตองนี่กูจบจริง จบเรื่องพี่น้องแล่เดียว เนี่ยต้องกันแล่ดีผมกับเคคลายคลั่น ต้องได้กูตามเจียวปลาวงสู้เคมาต้อง ราชวงศ์เคมาสู้กูตามต้องเฮ้ เคมาบ่สู้เคอะไรตัวนี้แปลงเคอยู่นี่แปลงเคนี่ เนี่ยแปลงเคถึงเวลาเคมันลงน้ำมึงตาเลยน้องเวลาเคลงน้ำมึงตาเลยนี่ เรียดแม่ว่ากูมันเคบ่มึงโยมผับน้ำ ผับน้ำไม้ตัวมึงผับน้ำเนี่ยใบมันอยู่นี่ เนี่ยใบผับน้ำป้าพัดเพชรเลยนะ เดี๋ยวว่าเหรอ ไอ้ตองจริงกว่าป้าโยมมันเคไอ้โต้ไอ้ผมโยมมันผับน้ำมึงก็อย่างดีแต่ว่าเพื่อนนักเลงใช่วันนั้นนำดำในลี่ยัดผมรอเตรียมคอขึ้นบนตะกูไม่ห้ามเด็กยิงเลย ใช่เด็กนึกว่าหนักแม่ม เฮ้ยต่อไอ้แก้วกับป้าพวกเรานี่ไม่ติดตำปรือนี่ข้าวปลามึงกินแหลกข้องปลาไม่มีอะไรเลยว่าป้าตึงอีตำปรือ ห้าได้ไปเอาเบียร์มากินกันนี่ตอนนี้มึงกินอะไรที่ ให้เราศิลปินอยู่ในตัวไม่ต้องกลัวตายหรอกยกตัวอย่างกูนี่ศิลปิน มึงนี่ก็ศิลปินอ๋อศิลปิน ศิลปินเราดูราต้องดีนักแรงดูรากูดีแต่อย่า สู้ อย่ากูรำหมายตองก็รำดีแล้วอย่ากูไม่อันอย่ามึงนี่นี่มารำสิงหนครอยู่2 ปีอย่ากูทำไมอันมารำโนราอยู่สิงหนคร12 2 ปีก็ได้85 ผัว อย่าสู้นี่ เออ จำใจก้อยแกเอาปืนก็ตั้งใจอย่าให้นางพญาเคยเล็กอย่ากู อย่าสู้นี่ เออ จ้ะ อยู่นี่ 2 ปีได้ 80 เหลือผัว เออ จ้ะ ย่ากูแกรำโนราแกว่ากลอนสด แต่ไม่รำแบบเล่นคอนเสิร์ตหลอกว่าในคนแลไม่เอากัน ย่ากูจะรำโนราโรงดิน โนราโรงเบลย โรงครู โนราโรงแทงเข้ กูรำแทงเข้ เออ พันพรือกัน อ๋อ โนราแทงเข้ก็เรียกว่าโรงครู ไอ้โรงครู แทงเข้เข้าพุธออกศุกร์ ไอ้โนราโรงครู พอถึงเข้ที่เขาแทงนี่เข้จริง เย็ดแม่มเข้จริง มาแทงกับกบโนราเลย เข้ก็ทำกับหยวกกันสิ อ๋อ เข้ก็ทำกับหยวก เข้ก็ทำกับหยวก แล้วแต่ว่าบังเอิญว่าไม้หยวกอีทำเข้ แค่เลยคนที่หน้าคล้ายเข้ละแทง ไอ้เชี่ย เย็ดแม่มลงบิงกูตายโหง นี่มึงโนรา อ๋อ โนรารำดี ทำบทได้แล้ว เออ ไหนลองแลเถอะแก้ว ทำบท กูสาธิตแล้ว อย่ารำเลย ดุยๆ รำแล้วเดี๋ยว เออ สาธิตเลยเถอะแก้ว อ๋อ สักทีก็เล่าแก้วเข้านะมานั่ง มาเด้มานั่ง อันนั่งแล้วทำปัน ปันเดปันนา อะแก้วทำปันนา อะปันไปบูรพา ประดู่โบรพา อันนี้บับนะปะตา อันนี้บับเดตา เดเดสองยอด สองยอด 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 มานั่งไปนะไปบูรพา ทำบับปะตากะตา เออ สองยอดนะน้อง เออ สองยอดว่าปันนาไปบูรพา ทำบับปะตาละกะสองยอด เออ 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 ว่า แม่มตายตัน เรียกแม่มเราปลือตายโหงพน เว้ยนายโนราว่ามั่งแหละปรีด แล้วตบกูไซ แม่มนายโรงตบลูกโคแล้ว นายโรงตบลูกโคไซ รับว่าปลือมันนี่ตายปน เหยียดแม่มคืนพันหนูกูไรลุดกูเลย เออ สักทีก็เล่าแก้วทำนะว่าอิน ทำอินให้กันเนาะ ทำอิน สมมุติเอานะ สักทีก็เล่าว่าแก้วทำว่าอิน เดเดคืออิน แก้วจะทำอิน แต่อินเดแล้วมันแยก อะไปละนี่นะคืออิน เดเดแล้วมันแยก อะแก้วทำหินแยก ทองทำหินย้อย อะทองทำหินย้อย ไหนเป็นพรือหินย้อย นี่ละหินย้อย หินย้อยหินย้อยหินแยกหินย้อยหินแยกมาทำหินย้อยข้าวหินแยกตะน้อง โอ้ลอยกันแล้วรับก็ได้ลูกกู พอทำหินย้อยข้าวหินแยกมาทำหินแยกข้าวหินย้อย สักทีก่อนแล้วโทษทำเฮรา โทษทำเฮรา บ้านเราเรียกเค เดเดถั่วเค นี่คือถั่วเค เคไม้ละว่าทอง เคไม้ละแต่ทอง อาจารย์แล้วคู่เค ทองคือเค อะเดเดห้างเค โรเช็คละไม่โท อันนี้คือห้างเค อะมึงเหมือนภาพน้ำ อะภาพน้ำจะไม่โท อะใช่แล้วภาพน้ำ อะโทคือภาพน้ำ อะเดใบภาพน้ำ อะก้าวมาแล้วกูควัน อะจัดแมมแล้วกูแทง กูควันกูแทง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  ออกแล้วกลับจับความและมาถึงนาคน้อย แม่เออนาคน้อย ล่องลอยในควังและประคงคาไม่อยู่แล้วกู เหยียดแม่หมากนี่ ไปโอ้ โยไม่ได้แล้วนาคน้อยลอยไปแล้ว ลอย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 ลมแก้วตากลมลอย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 วาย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 ลอยลอยเหยียดแม่มบากันแล้วแกเอ้ย เหยียดแม่มนึกได้ไม่ออกก็ลอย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  ลาลาลา ศิลปินจริงไงแกว่าป้าร้อยมึงเหยียดแม่มโอ้ยอย่าด่ากันนะ